ว้าไม่รอดนะครับผม ไม่ถึงนะครับถอยไม่ถึงนะครับ ร้อยเก้าห้า มันอีกกระเดาวะ ฮึบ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 ไปไปทางไหน <laughs> โอ้ รถเรือของปลายต้องพิจารณาไหม ถึงบ่ถึง บ่ถึง โอ้ติดซาเลยครับจะไทยเอาขั้นไหนแบบนี้ โอ้ติดทุกขั้นติดทุกขั้น โอ้คันนี้ลงไปครึ่งแล้วนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟนเฟน channel นะครับ โอ้คันนี้ก็ติดนะครับผมคันนี้ก็ติดนะครับ โอ้ ครับงั้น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  ร้อยเก้าห้านะครับคันนี้ คันนี้เจ็ดห้าครับคันนี้ร้อยเจ็ดห้าครับผม คันนี้สองร้อยสิบครับ โอ้ ติดมุนเลยประเด็นนี้ เออ ขนาดสองร้อยสิบลงไปจำครับผม มิดล้อ มิดล้องานนี้มีมิดล้อ โอ้แพ็กกู ติดสามครับผม ก็สองร้อยสิบนะครับผมลงไปมิดล้อแล้วนะครับผม อ๋อ ท่าเดิมมึกซาวเลย สองร้อยสิบก็มิดได้นะครับผม เอ้า ของป๋าเดียวน้ำเขาอยู่ประเด็นนี้ ป๋านะครับผมคันนี้รถป๋าแอดนะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากเลย ติดทีเดียวสามคัน ขอมุมสวยๆนะ ก็ติดทีเดียวสามคันนะครับผม คันนี้มิดล้อครับ คันนี้เป็นสองร้อยสิบ คันนั้นต้องไปดีดวะ ดีไทยคันนี้ต้องดีไทย ดึงดิ ดีไทยนะมั้ ลงไหนวะ มัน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 ลงไหนวะไอ้ตุน มันลงไหนวะ โอ้ ดับ เออ สารบดี
แม่ก็ดับขวานรุดว่ะ
จากวะ
ติดต้มกันอยู่แบบนี้
<laughs> ขนาดนักคนมัวเพิ่งส่งเรา
เวลาวันที่ดีๆมันจมมันก็จมมัน
<laughs> เออ เออติดแล้วติดแล้ว ลากจูงนะครับผม อยู่ไทยปะ โอ้คันนี้ลูกจำเหรอวะ อยู่ไทยไปวะ <laughs> โอ้ติดตีครับผม โอ้โหงานนี้มีเละครับผม ติดกันเป็นว่าเล่นนะครับ นี่พี่เนาะ อะไรแต่งนะ ญี่ปุ่นนี่เนี่ยญี่ปุ่นนี่เนี่ย ลากลาก อะไรแต่งญี่ปุ่นเนาะ มามาตัวนั้น
ว่าขั้นได้ติดตัวกัน
โอ้ยไปไปไปด้านข้างดำนี่นี่ <laughs> กันสีแดงไง โอ้หอมขาดเลยวะ ห้องเจ้าไปเลย
เออถ้าพัดซื้อโซมาติดประคักเลยพี่ เอาของใส่รถมาสองมือ
ตีตึงทองมือ
เออไปว่านไปว่านเปลี่ยนแบบแล้วแล่นว่ารอบแรกไปไอ้บ้าน แล่นไปติดไปซื้อนี่
เตรียมตัว <laughs> คักเลย สวัสดีครับผม